สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกๆท่านคะวันนี้หนิงก็พามาชมแปลงหญ้าซิกแนลเลื้อยนะคะ สัก สองสาม แปลงนะคะ นี้กำลังอวบกำลังอันมากเลยนะคะ ต้นใหญ่ลำต้นใหญ่นะคะ เพราะว่าน้ำเขาพอปุ๋ยเขาพอนะคะ ช่วงนี้หนิงจะใส่เฉพาะ ปุ๋ยยูเรียนะคะ แล้วก็น้ำ เพราะว่าเขามีขี้ไก่อยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็คือแปลงที่สองแปลงใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้คือหนิงก็จะเริ่มตัดให้ลูกค้าได้แล้วนะคะ นี่ถือว่าแก่ แล้วนะคะ ป้องข้อเขาถี่แล้วก็เยอะมากเลยค่ะ แต่ละป้องข้อสังเกตดูไหมคะว่ารากเขาออกแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ ก็พร้อมที่จะ เอาไปเป็นท่อนพันธุ์ได้เลยนะคะ ค่ะ สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากจริงๆนะคะ ตอบโจทย์กับลูกค้าที่กำลังมองหาหญ้าที่ โตไวๆนะคะ ก็ตัวนี้ได้เลยนะคะ ดูแลง่ายค่ะ ปลูกติดง่าย โตไวนะคะ ดูแลง่ายนะคะ ก็ อันนี้ก็คือดอกของหญ้าซิกแนลเลื้อย แต่ว่าเราเอาเมล็ดเป็น มาขยายพันธุ์ไม่ได้นะคะ เขาเป็นดอกแล้วเขาก็จะร่วงนะคะ ดอกเขาจะร่วงค่ะ เนี่ยค่ะ พอเขายาวมากๆเขาก็จะล้มลงนะคะ อันนี้ก็คือทนน้ำขังได้นะคะ ฤดูฝนเนี้ย มันมีอีกแปลงหนึ่งที่ที่น้ำขังอยู่เป็นเมตรนะคะ ลูกค้าค่ะ ก็ประมาณ สามสี่ เดือนฤดูฝนนะคะ อยู่ได้นะคะ เขาจะลอยเหมือนผักบุ้งนะคะ ค่ะ ค่ะ ให้ดูว่ายอดเขา ลำต้นเขาสวยมากอวบ ต้นใหญ่นะคะ ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการ พันหญ้าซิกแนลเลื้อยนะคะ หรือว่า แพงโกล่านะคะ ก็ติดต่อหนิงเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับหน้าสวนหรือว่าให้หนิงจะส่งเคอรี่นะคะ ก็ หนิงจะเอาเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้หนิงพาทุกๆท่าน มาชม อันนี้แปลงที่สามนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่แปลงที่สามค่ะ เนี่ยค่ะยอดเขาอวบ ลำต้นใหญ่นะคะ ถ้าเขาไม่พอน้ำไม่พอปุ๋ยมันก็จะเหมือนกับหญ้าทั่วๆไปนะคะ ก็จะต้นเรียวๆเล็กๆนะคะ ไม่อวบไม่เขียวแบบนี้นะคะ แต่แต่ แปลงหญ้าของพ่อชาลีฟาร์มนะคะ ก็ น้ำพอปุ๋ยพอนะคะ หนิงมีรองรับลูกค้าหมุนเวียนเรื่อยๆนะคะ